อืม
ใช่รอมานานแล้วเออคุยเลยค่ะคุณพุทธขา
ทำ
<laughs> เรารออยู่ค่ะ
คราวนี้ YouTube ก็ต้องรอลง
ใช่ครับ
คุณพุทธก็คุยเรื่องอื่นไปก่อน
ได้ไหม
<laughs> คุณไอซ์หล่อจัง
ไม่ได้อีกไม่ได้อีก
ไลฟ์ทางแอปฟ้าค่ะ
เอาไว้วันจันทร์นะคุณผู้ชมจะด่าผมไหมอ่ะเพื่อจะได้คุย คุณพุทธเล่าไปเลยไม่งั้นโดนด่าอ่ะเล่าเลยก็ได้อ่ะ
เล่าเลย <laughs> เล่าเลยใครมาแล้วกดติดตามช่องอีเจด้วยนะคะ
คือล่าสุดเอางี้ ผมไม่ได้บอกถึงใครนะ
ใครมาแล้วกดติดตามช่องอีเจด้วยเดี๋ยวอีเจมาไลฟ์คุณพุทธให้ดูแบบนี้ตลอด
เลขบอกไม่อ่ะโอเค
เผื่อใครเผื่อคุณพุทธเขาไปไลฟ์ในแอปฟ้าแอปแดงไง
ผมให้คุณผู้ชมดูนี่ ดูนี่ท่านเห็นอันนี้ไหมฮะ
อะไรอ่ะ
เห็นไหมฮะ นี่คือเอกสารโรงพยาบาล
อืม
เอกสารโรงพยาบาล
อ่า
เป็นเอกสารที่ในทีวีเราก็ไม่ได้เล่านะและย้ำนะผมไม่ได้หมายถึงใครทั้งนั้นนะ
อ่า
แค่ให้ดูว่าใครไปทำเอกสารอันนี้ เราก็ไม่รู้แต่ว่าตัวพี่บีเขาบอกว่า
อ๋อ
มันมีใครบางคนส่งเอกสารตัวนี้มาให้
อืม
เห็นนะ
อืม
และปรากฏว่าใส่ชื่อคุณหมอด้วย คุณหมอท่านนี้คุณผู้ชมฮะ
อ่า
ชื่อว่าคุณหมอชัดชัยอันนี้เอ่ยชื่อได้นะฮะว่าคุณหมอชัดชัย
อ่า
ดูลายเซ็นอีกอันหนึ่ง
คือส่งเอกสารและมีใส่ชื่อหมอ ลงไปในนั้นในเอกสาร
คุณผู้ชมครับ และในเอกสารตัวนี้ นะ อุมาจะส่งอะไรมาเนี่ยตอนเนี้ยฮะ
นางนั่งไลฟ์
ไม่รู้เรื่องโทษนะเนี่ยหงุดหงิดตลอดอากาศมาหงุดหงิดกับกำลังไลฟ์สดอยู่นะ
เจ้าตัวนั่งไลฟ์เออ กดติดตามช่องเจด้วยจ้า กดติดตามช่องเจไว้ด้วย
มันส่งข้อมูลมาในมือถือแล้วมันก็ดีดอีก
ติดตามหัวใจส้ม
ไม่รู้เรื่องเลยเขากำลังออกอากาศอยู่
เคาะใจของขวัญ <laughs> สามอย่าง
คุณผู้ชมฮะ
ติดตามหัวใจส้มเคาะใจของขวัญ
คือ ประเด็นคือเมื่อกี้เห็นโรงพยาบาลใช่ไหมผมเอ่ยชื่อได้เพราะว่าโรงพยาบาลเนี่ยเขาไม่เกี่ยวข้อง
อ่าค่ะ
โรงพยาบาลอะไรนะ
วิภาวดีครับ
โรงพยาบาลวิภาวดี
โรงพยาบาลวิภาวดี
คือเรื่องนี้ที่กำลังเล่าให้ฟังเพราะผมบอกเฮ้ยมันไม่ปกติแล้ว มันไม่ปกติตรงที่ว่าเหตุการณ์นี้มีคนสร้างหลักฐานเท็จหรือไม่ แล้วกล้าปลอมชื่อโรงพยาบาล
อืม อืม
กล้าปลอมชื่อคุณหมอคุณหมอท่านนี้มีตัวตนจริงนะครับชื่อว่าคุณหมอชัดชัย
อืม อ่า
วันนี้ทีมข่าวไปเจอคุณหมอมาเรียบร้อยแล้ว
อ่า
เราส่งเอกสารทั้งหมดให้คุณหมอดู
ค่ะ
เชื่อไหมครับว่าคุณหมอ เราคุยใครนะนักข่าวใครนะ
คุณหมอคุณหมอปะ
หยกครับ หยกอยู่ไหมเอาโทรศัพท์เอามือถือคนอื่นโทรศัพท์เข้ามาภาพจะได้ไม่เสียหายคุณผู้ชมดูนี่นะฮะ
อะไรอ่ะ
นี่ ปรากฏคุณหมอบอกกับพวกเราเลยว่าผมโดนปลอมแปลงลายเซ็น
อ๋อลายเซ็นคุณหมอเหรอ
คุณหมอมีตัวตนจริงนะฮะ
อืม
และโรงพยาบาลอะไรนะไอ้
วิภาวดีครับ
โรงพยาบาลวิภาวดี
อ่า
แล้วเอาหัวโลโก้โรงพยาบาลเอาชื่อคุณหมอแต่นี่คุณหมอยืนยันกับช่อง8คุณหมอบอกผมโดนปลอมลายเซ็นคุณผู้ชมฮะ
ค่ะ ปลอมลายเซ็นปลอมโลโก้
เราก็เลยมานั่งนึกว่าเฮ้ยนี่มันมาขนาดนี้เลยเหรอ กับเรื่องเรื่องหนึ่งไม่เอ่ยชื่อว่าใครทั้งสิ้น
อือฮึ
แต่กำลังจะบอกว่าครั้งนี้หมอ บอกว่ามีผู้ชายมาปรึกษาคนหนึ่งบอกว่าเหมือนกับโดนเหมือนกับประมาณว่าจะเรียกเงินว่าตั้งครรภ์
หืม หืม
แล้วหลังจากนั้นเขาก็เอาเอกสารนี้ให้คุณหมอฉัตรชัยดู ปรากฏเอาไอ้เด้งแล้ว
ผู้ชาย
ปรากฏว่าคุณหมอดูเสร็จคุณผู้ชมครับ เขาใส่เลขผู้ป่วยด้วยนะฮะ
อ่ะฮะ
ในเลขผู้ป่วยเนี่ยปรากฏว่า
อะไรอ่ะ
ดูนะฮะเห็นใช่ไหม
อ่ะ เลขผู้ป่วย
เลขผู้ป่วยเลขนี้
คือ
ไม่มีอยู่ในสารระบบฮะ
เลข
ของโรงพยาบาล
เลขผู้ป่วยปลอมเหรอ
ไม่มีชื่อคุณหมอมีตัวตนจริงๆมีจริงๆนะฮะคุณหมอมีตัวตนและนักข่าวไปนั่งคุยกับหมอจริงๆน้องหยกใช่ไหม
อือฮึ
ใช่ฮะ
อ่ะหยกอยู่ในสายผมเปิดอย่างนี้แล้วกันนะหยกอยู่นะได้ยินเสียงพี่ไหมหยก
ได้ยินค่ะพี่พศ
หยกวันนี้เจอคุณหมอใช่ไหมหยก
เออ
ใช่ค่ะ
หยกไม่ต้องเอ่ยชื่อใครทั้งนั้นนะเดี๋ยวก่อนแป๊บนึงหยกแป๊บนึงจ้ะหยกไม่ต้องเอ่ยชื่อทั้งผู้ชายผู้หญิงหรือกระทงกระเทยตุ๊ดดี้ทอมอะไรพวกนี้ห้ามเอ่ยนะ
เออปลอมเอกสารแล้วหนึ่ง
หยกเข้าใจนะ
ใช่ค่ะ
เรากำลังจะบอกว่าเราไปคุยกับหมอแล้วเรากำลังจะถามคุณหมอตัวจริงเสียงจริงว่าเอกสารตัวนี้หยกตอบพี่ทีละคำคุณหมอยืนยันว่าถูกทำเท็จขึ้นมาใช่ไหม
อืม อืม
ใช่ค่ะพี่พศถูกดัดแปลงขึ้นมาค่ะ
ถูกดัดแปลง
คุณผู้ชมได้ยินเสียงน้องหยกไหมฮะน้องหยกเป็นนักข่าวช่อง8นะได้ยินเสียงชัดเจนไหมเอ่ยขอคำตอบหน่อยนะฮะ
เพิ่มเสียงหน่อยไม่ได้ยินเพิ่มเสียง
ได้ยินไหมเนี่ย
เพิ่มเสียงหน่อย
นี่
ไม่ได้ยินเสียงน้องหยกเลยเพิ่มเสียงหน่อย
ไม่เป็นไรไม่ต้องหันก็ได้
ฝากกดติดตามเคาะใจ
ได้ยินไหมดับไปแล้วเหรอ
ใจส้มของขวัญให้เจด้วยค่ะ
ตัวหนังสือกลับด้านไม่เป็นไรตัวหนังสือกลับด้านก็ช่างมันคุณผู้ชมฮะ
ฝากกดติดตามเคาะใจหัวใจส้มของขวัญให้เจด้วยนะ
หลักฐานมันชัดฮะ เห็นแบบกลับด้านก็ไม่เป็นไรกลับด้านก็กลับด้าน หยกได้คุยกับหมอมาแล้วถูกไหมจ๊ะหยก
ใช่ค่ะได้คุยมาเรียบร้อยแล้วค่ะพี่พศ
คุณหมอเล่าว่ายังไงว่ามีคนมาตรวจหรือยังไงอันนี้พี่ถามใหม่หยกแป๊บนึงนะช้าๆหยกอย่าเอ่ยชื่อใครนะ
อืม
มันมีผู้หญิงปริศนาเคยมาตรวจที่โรงพยาบาลไหมครับหยก
ค่ะ
ผู้หญิงปริศนา
ผู้หญิงปริศนามาตรวจไม่มีค่ะถ้าเกิดว่ายึดจากเอกสารตัวนี้นะคะ
ไม่มีผู้หญิงปริศนา
คุณหมอไม่เคยเจอผู้หญิงอ้วนๆเลยใช่ไหม
ไม่เคยค่ะ
มีคนบอกเสียงเบาเบาหรือเปล่า ไม่ได้ยิน
พี่พูดอย่าย้ำอ้วนๆสิ
เฮ้ยปิดนอน
ผู้หญิงอ้วนๆมันก็อาจจะมีหลายคนนะ
พอแล้วไม่คุยแล้วไม่รู้จะแก้ปัญหากันแล้วนะเอางี้เดี๋ยวสรุป
ผู้หญิงอ้วนๆอาจจะมีหลายคนนะ
เปิดสุดยังวะเนี่ยโทรศัพท์
สุดแล้วครับ
สุดแล้วเหรอ เอาผมสรุปให้ได้ยินได้ยินพอละไม่ได้ยินก็โทษนะอย่าโกรธนะมือใหม่ไลฟ์วันนี้วันที่2 โดนปิดไปทุกช่องแล้วนะฮะตอนนี้ไม่รู้จะทำยังไงละ
สวัสดี 1,800ค่ะ กดติดตามเคาะใจหัวใจส้มของขวัญให้เจด้วยนะ
เอาใหม่ มีผู้หญิงอ้วนๆมาหาหมอไหมหยก
ไม่มีค่ะพี่พศ
ไม่มีผู้หญิงอ้วนๆมาหา
แล้วเอกสารใบนี้หมอเคยเห็นจากใครครับหยก
หมอเคยเห็นจากผู้ชายคนหนึ่งค่ะมีการนำมาปรึกษาว่าเป็นเอกสารจริงเท็จยังไงขอให้มีการตรวจสอบค่ะพี่พุทธ
มีผู้ชายคนหนึ่งเอาเอกสารใบนี้
ยังไงนะ ผู้ชายเอาเอกสาร
มาให้คุณหมอดูถูกไหมหยก
ใช่ค่ะ
ผู้ชายคนนี้มาปรึกษาว่ายังไงครับหยก
อ๋อ อ่า
อยากจะขอให้ตรวจสอบค่ะว่าเอกสารฉบับนี้ค่ะจริงหรือว่าเท็จยังไงบ้างค่ะ
แล้วคุณหมอก็เลยยืนยันว่าเมื่อคุณหมอเห็นเอกสารชื่อคุณหมอคุณหมอยืนยันว่าจริงหรือเท็จครับหยกครับ
อ๋อ เท็จ
เท็จแน่นอนค่ะพี่พุทธ
ทำไมถึงเท็จหยก
อันดับแรกเลยคือโรงพยาบาลนี้ต้องบอกว่าเป็นเอกชนค่ะพี่พุทธ ซึ่งโรงพยาบาลเอกชนจะไม่รับตรวจความสัมพันธ์ระหว่างบิดามารดาพ่อแม่ลูกเขาไม่รับตรวจค่ะต้องเป็นโรงพยาบาลรัฐเท่านั้นถึงจะรับตรวจค่ะ
คือมันมีคนคนหนึ่งเอาเอกสารนี้ไปอ้างกับผู้ชาย
อ่า
ว่าตัวเองเนี่ยตั้งครรภ์
อ่า อ่า
ไม่เอ่ยชื่อใครด้วยนะ
ไม่เอ่ยชื่อค่ะ
และประเด็นคือมีการระบุชื่อหมอมีการระบุชื่อโรงพยาบาลคือ
อือฮึ
วิภาวดีครับ
โรงพยาบาลวิภาวดีดูด้วยนะครับอันนี้ฝากโรงพยาบาลวิภาวดีนะผมเชื่อว่าเดี๋ยวต้องมีลูกน้องของโรงพยาบาลวิภาวดีต้องมาฟังผม
อ่า เออ โรงพยาบาลพิมพ์ดี
มีคนกำลังทำให้โรงพยาบาลท่านเนี่ยอาจจะเกิดเรื่องขึ้นเพราะนั้นถ้าโรงพยาบาลวิภาวดีอยู่ๆผมยืนยันวิภาวดีเขาไม่รู้เรื่องเลยมีคนกำลังปลอมเรื่องพวกนี้ขึ้นมาทั้งหมดด้วยการทำเอกสารฉบับนี้ขึ้นมา
อืม อ่า อืม
แล้วน้องหยกไปเจอคุณหมอคุณหมอก็เลยยืนยันว่าที่นี่ไม่ได้ตรวจเรื่องของความสัมพันธ์พ่อแม่ลูกถูกไหมจ๊ะหยก
อืม
ใช่ค่ะพี่พุทธ
ต้องเป็นโรงพยาบาลรัฐเท่านั้นถูกไหมจ๊ะหยก
อ่า
ใช่ค่ะเขายืนยันว่าต้องเป็นโรงพยาบาลรัฐเท่านั้นค่ะถึงสามารถตรวจได้
อ่า
แล้วผู้ชายที่เอาเอกสารอันนี้มาให้คุณหมอเนี่ยผู้ชายคนนี้ต้องเอามาให้หมอดูเพราะเกิดอะไรขึ้นกับชีวิตผู้ชายคนนี้หยก
เขาบอกว่ามีผู้หญิงนำเอกสารใบนี้ไปยื่นให้กับเขาแล้วบอกว่าตัวของผู้ชายเนี่ยมีความสัมพันธ์เป็นพ่อในลูก
อืม
พ่อใน ลูกในครรภ์เขาค่ะ
อ๋อ
เขาก็เลยขอตรวจสอบข้อเท็จจริงก่อนถึงจะยืนยันว่าจะเชื่อหรือไม่เชื่อยังไง
อ๋อ
อ๋อเข้าใจแล้วคือผู้ชายคนนี้เดือดร้อนเพราะมีผู้หญิงมาอ้างว่าท้อง
อ๋ออ๋ออ๋อ เออ อืม
และผู้หญิงคนนี้ก็เอาเอกสารจากโรงพยาบาล
อืม
วิภาวดีมาอ้าง เพราะฉะนั้นเมื่อผู้ชายรับเอกสารก็เลยมายังโรงพยาบาลวิภาวดี
อืม อืม
มาหาคุณหมอดันบังเอิญว่าหมอมีตัวตนจริง
อืม
แต่หมอบอกผมไม่ได้ตรวจคนนี้เพราะเลขสารระบบมันไม่มี
อ่า
เอาละสิฮะ
ปลอมเอกสาร
แล้วก็ยืนยันว่าที่นี่ไม่ได้ตรวจความสัมพันธ์พ่อแม่ลูกด้วย
อืม
ตอนนั้นหมอแนะนำผู้ชายที่เอาเอกสารใบนี้มายังไงครับหยก
คุณหมอบอกว่าผู้ชายเขาบอกว่าอ๋อครับเข้าใจแล้วครับเดี๋ยวผมไปจัดการต่อเองแค่นั้นเลยค่ะพี่
อ๋อ
เพราะฉะนั้นวันนี้หยกเจอคุณหมอเลยถูกไหม
อืม
ใช่ค่ะไปเจอคุณหมอตัวเป็นๆเลยค่ะ
หยกไม่ต้องเอ่ยชื่อนะจ๊ะ ห้ามเอ่ยชื่อใครนะจ๊ะ
ค่ะ
พี่กำลังถามว่าคุณหมอเขาทราบข่าวเรื่องบางเรื่องไหมจ๊ะหยก
ค่ะ
ทราบไหม
ตัวคุณหมอเองอ่ะไม่ได้ทราบค่ะแต่ว่าพยาบาลที่ว่าอยู่ด้วยวันนี้เขาทราบเรื่องด้วยค่ะพี่พุทธ
โอ้
อ๋อพยาบาลรู้
พยาบาลก็เลยเล่าให้คุณหมอฟังใช่ไหมว่ามันมีเรื่องเหมือนกับเอกสารโดนปลอมและของโรงพยาบาล
อืม พยาบาลตามข่าวอยู่อืม
ใช่ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเท่ากับว่าวันนี้พอเอกสารออกมาลายเซ็นก็ไม่ใช่ของหมอใช่ไหมหมอเซ็นอีกอย่างหนึ่งใช่ไหม
ใช่ค่ะคุณหมอบอกว่าลายเซ็นนี้ไม่ใช่ลายเซ็นคุณหมอแล้วก็ไม่เคยใช้ลายเซ็นลักษณะนี้มาก่อนค่ะ
เดี๋ยวดู
ปลอมลายเซ็น ปลอมลายเซ็นด้วย
แล้วไงต่อว่าไปเลย
โรงพยาบาลปลอมด้วยใส่ชื่อหมอจริง
นี่ ไม่ใช่ของหมอ
เออ
หมอยินดีให้เอาข้อมูลนี้ออกมาเปิดเผยได้ถูกไหมหยก
ค่ะในส่วนของข้อเท็จจริงค่ะสามารถให้ตรวจสอบได้ค่ะพี่พุทธ
อืม
นั่นก็หมายความว่าเอกสารใบนี้ที่ผู้ชายได้รับถูกทำปลอมขึ้นมาถูกไหม
ยังไงเนาะ อืม ไม่เอ่ยชื่อใครนะ
ใช่ค่ะ
มันเป็นเอกสารแบบเป็นใบกระดาษเลยใช่ไหมหยก
ไม่เอ่ยชื่อใครนะ
ไม่ที่ผู้ชายได้รับมาที่ผู้ชายได้รับมารับมาจากไหน
ที่ผู้ชาย ที่ผู้ชายได้รับมาจะเป็นรูปภาพค่ะ
อ๋อรูปภาพ
เป็นรูปภาพเหรอไม่ใช่
ใช่เขาก็นำรูปภาพไปเปิดให้คุณหมอ
ทางไลน์เหรอ
ตัวผู้ชายเนี่ยส่งรูปภาพมาให้เราแต่ว่าเขาบอกว่าภาพนี้เขาได้รับเหมือนทำนองว่า
ใช่ใช่ค่ะ
เป็นกระดาษ
มันเสียบไว้
เป็นกระดาษมาให้ไม่ต้องบอกก่อนว่าผู้ชายส่งรูปมาทางไลน์
ใช่
แต่ผู้ชายเนี่ยได้กระดาษใบนี้กับมือเอง
อืม
แล้วกระดาษใบนี้มันก็ระบุชื่อผู้หญิง
อืม
แล้วก็ระบุชื่อผู้ชาย
อืม
แล้วผู้หญิงก็เอากระดาษใบนี้เพื่อจะมาบอกว่าฉันท้องและอาจจะมาเอาเงินเขาหรือไม่
อืม อืม
ตายแล้วเว้ยคราวนี้ นี่ฮะ
ที่พูดอย่าพูดนี่ดิตุยพูดว่าตุย
โอ้โห
<laughs> อีเจเดี๋ยวอีเจปิวพูดว่าตุย
แต่ก็อย่างที่บอกมีบางคนบอกไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับเรื่องนี้เลยไม่รู้เรื่อง
ครับ
แต่ชื่อเนี่ยมันระบุชื่อผู้หญิงคนนี้
ใช่
แล้วก็ระบุชื่อผู้ชายที่กำลังเป็นประเด็นอยู่ด้วย
อ้าว เอายังไงจ๊ะ
นี่ฮะ แล้วจริงๆวันนี้ก็คือนอกจากโรงพยาบาลวิภาวดีมันมีอีกโรงพยาบาลหนึ่ง
ยังไม่ต้องเอ่ยชื่ออันนี้
วันนี้ไม่เอ่ยชื่อ
มีอีกใบหนึ่งอีกนะฮะ
วันนี้น้องหยกไปมาด้วย
มี อีกโรงพยาบาลหนึ่งอีกด้วยเหรอ
น้องหยกไปที่โรงพยาบาลที่2มาด้วย
โรงพยาบาลที่สองว่ายังไงหยก
โรงพยาบาลที่สองก็ยืนยันค่ะว่าเป็นเอกสารปลอมแน่นอนค่ะพี่พศ
อ้าว
อ้าวโรงพยาบาลที่สองก็ปลอม
แล้วมันจะเหลือความจริงอะไรบ้างวะเนี่ยชีวิต นี่ฮะ
ยังไงเอ่ยอย่าเอ่ยชื่อใครนะไม่เกี่ยวใครนะ
โอ้ โรงพยาบาลที่หนึ่งใส่ชื่อผู้หญิงเลย
พี่พูดบอกไม่เกี่ยวกับใครนะ
ครับ
ไม่เอ่ยชื่อนะ
แล้วใส่ชื่อผู้ชายที่ตัวเองอยากให้เป็นพ่อ
ครับ
แล้วก็บอกว่ามีความสัมพันธ์ตรวจมาแล้วแต่โรงพยาบาลที่หนึ่งก็คือวิภาวดี
วิภาวดีครับ
อืม
เท็จยืนยันกับช่อง8นี่คือเอกสารเท็จ
อืม อืม
หมอยืนยันว่าเท็จทั้งหมด
อืม
โรงพยาบาลที่สองหยกก็เอาไปเปิดให้ดูก็ปรากฏก็เท็จอีกเหมือนกัน
ก็คือปลอมทั้งสองโรงพยาบาล
ยก
ค่ะ
เห็นบอกว่าหยก
เออ
นอนยังเนี่ย
นิดนึงมันมีข้อมูลนิดนึงบอกว่าเห็นบอกผู้บริหารเจ้าของโรงพยาบาลทราบเรื่องแล้วใช่ไหมโรงพยาบาล2อ่ะ
ใช่ค่ะ เพราะว่าเรามีการ สอบถามแล้วก็ตรวจสอบข้อมูลย้อนหลังทั้งหมดเลยค่ะ ผู้บริหารก็เลยทราบเรื่องด้วยค่ะ
ไม่เป็นไรที่เหลือยังไม่ต้องเล่าให้กฎหมายมันไปจัดการ
ผู้บริหารทราบเรื่องด้วย
เพราะวันนี้ต้องบอกก่อนนะที่เราทำเรื่องนี้บังเอิญผมเห็นหัวกระดาษแล้วผมมันไม่ได้เปิดดูผมเห็นหัวกระดาษผมว่าเอ๊ะ คือผมเนี่ยถ้าใครพูดความจริงเนี่ยผมจบผมยืนยันนะผมจบแล้วที่เหลือก็ไปว่ากันแต่ถ้าใครโกหกเนี่ย
อืมอืม อือฮึ
ก็พูดกันตามตรงผมก็ตามจนพิสูจน์ให้เจอ และทั้งหมดนี้เนี่ยกันเจอจริงๆหมอตัวจริงโรงพยาบาลผู้บริหารตัวจริง
อืม
เช็คระบบสารระบบ
อืม
ทั้งหมดไม่มีคนนี้เข้ามาเลย ไม่มีคนนี้เข้ามา
ยังไงเอ่ย
ท้องด้วย
จะแก้ตัวยังไง
และประเด็นก็คือทำไมกล้าทำเอกสาร
เออ
เรื่องนี้
ใช่
ประเด็นคือการทำเท็จนะฮะเอกสารเท็จนะฮะตอนนี้
ปลอมแปลงเอกสาร
เพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวรอดูว่าจะยังไงต่อไปเพราะฉะนั้นเอาประมาณนี้นะหยกเนาะ
ค่ะพี่พศ
ปลอมแปลงเอกสารอีก
จ้าหยกจ้าหวัดดีจ้าขอบใจจ้าขอบใจจ้า
ค่ะขอบ
จ้า
โรงพยาบาลจะฟ้องไหมนี่
เล่าให้เร็วๆ กลับไปนอนกันดีกว่า
เออ นอนไหมทุกคนกดติดตามช่องเจด้วยนะ
เอ๊ะเรามีอะไรต้องเปิดบอกว่าไอ อ๋อนี่ไงคุณหมอ
กดติดตามช่องเจด้วยนะคะฝากกดติดตามช่องเจหัวใจส้มให้เจด้วย
เปิดให้ดูหน่อย ตรงนี้ก็ได้
ครั้งหน้าจะได้มาไลฟ์ดูพี่พุทธกันต่อ
ขออนุญาตนะอันนี้ฝากบอกคุณหมอผู้บริหารทุกท่านด้วยนะครับ
ครั้งหน้าจะได้มาไลฟ์ดูพี่พุทธกันต่อ
ผมยืนยันว่าโรงพยาบาลท่านดีมากบริการดีมากและขอบคุณมากๆที่
ขอบคุณสำหรับของขวัญค่ะ
พูดความจริงกับสังคมให้ข้อมูลอันเป็นจริงกับสังคมผมเชื่อว่าใครก็ตามที่กำลังทำเรื่องนี้อยู่ซึ่งผมไม่รู้นะว่าใครไม่ได้ระบุด้วยนะว่าใครแต่ใครที่ทำเรื่องนี้อยู่สุดท้ายจุดจบคือต้องไปคุกนะฮะ
อืม ไม่ระบุว่าใครนะ
ต้องไปคุกจะบอกครั้งแรกครั้งที่สองอย่าลืมนะมันต่างกรรมต่างวาระใบที่หนึ่งคือโรงพยาบาลหนึ่งแล้วมันมีใบสองอีกครับ
ตายแล้ว เข้าฮ่องกงเหรอ โอ้ยพูดตุยไม่ได้ขอโทษค่ะ
มันไปโรงพยาบาลสองอีก
I love TikTok
เพราะฉะนั้นโรงพยาบาลยืนยัน
ไม่
เอกสารฉบับนี้
ฉบับนี้ไม่อะไรนะเขียนว่าไม่อะไรอะไม่เคยอะไรวะ
ถูกทำปลอมขึ้นมาครับ เรายังนึกในใจบอกโอ้โหนี่มันอะไรวะเนี่ย
ไปเที่ยวฮ่องกง
คือผมไม่นึกอะว่าคนเรา
ได้ไปเที่ยวฮ่องกงแล้ว
มันจะแบบ มาไกลขนาดนี้ ก็ เดี๋ยวให้เขาไป พิสูจน์ซึ่งก็โรงพยาบาลยืนยันแล้ว
ได้ไปฮ่องกงแล้วล่ะ
นะเอาตามนี้นะฮะ
ตามนี้ค่ะ
นี่ เปิดให้หมดก่อนฝันหวานเลยค่ะคืออะไรไม่เข้าใจเปิดให้หมดก่อนคืออะไร
<laughs> เปิดหลักฐานหรือเปล่า ไปเที่ยวไกลด้วยเออไป
ไม่เข้าใจ
ที่พวกเราจะไป
ฮ่องกง
อ๋อ
ใครเนาะจะได้ไปฮ่องกง
พอแล้วครับเดี๋ยว
เออ
ขออนุญาตนะขอโทษจริงๆนะครับทุกท่านที่ทาง YouTube ด้วยนะผมว่าคน YouTube ไม่รู้รออยู่ก็ขอโทษนะ
ได้ไปฮ่องกงสมใจแล้ว ได้ไปฮ่องกงสมใจ
แล้วก็ทาง TikTok ที่หมื่นกว่าคนที่กำลังนั่งดูไลฟ์มันตัดของมันเองนะเดี๋ยวพยายามจะไปหาทำให้มันแบบให้มันดีขึ้นให้มันเสถียรขึ้น
สวัสดี 2,400 คนค่ะกดติดตามช่องให้ด้วยนะคะ
ทำก็ไม่เป็นซะด้วยทำก็ไม่เป็นด้วยโง่ๆกันอยู่เนี่ยนะนั่งงงกันอยู่ 2-3 คนเนี่ยคุณผู้ชมฮะ
กดติดตามช่องไว้ด้วยนะหัวใจส้มให้เจของขวัญให้เจได้นะครั้งหน้าเดี๋ยวมาไลฟ์พี่พุทธกันต่อ
ใครสอนบอกเลยนะส่งมา inbox มานะว่าเปิดสอน ขอไปเรียนหน่อยนะฮะขอไปเรียนหน่อยนะฮะ
<laughs> สอนเนี่ยถอนทำเอกสารเหรอ
นางไม่สลด
สอนทำเอกสาร
เรื่องอะไรผมไม่ได้คุยถึงใครเลยผมคุยถึงคาปิบาร่า
เออไม่ได้คุยถึงใครเออ
เรื่องอะไร นี่กำลังคุยสารคดีสัตว์โลกกันอยู่นะเนี่ยฮะกำลังอยากคุยเรื่องสารคดีสัตว์โลกเนี่ยฮะ
อ๋อ เออคุยเรื่องสัตว์โลกกันอยู่
เอ้า 7,000 กว่าคน เยอะเหมือนกันนะเนี่ยเราก็ไม่นอนเหมือนกันนะนอนเนาะ
เออคุยเรื่องสัตว์โลกกันอยู่ไม่ได้เอ่ยชื่อใครนะ
ขอบคุณนะครับเอาเท่านี้นะเดี๋ยวขอเวลาไปปรับปรุงระบบเลยนะ
เออ
ทำไม่เป็นเลยนี่ฮะ
ไม่ได้เอ่ยชื่อใคร
ไม่เป็นไรครับ กรรมคือการกระทำ แล้วการกระทำนี้จะต้องไปยุติที่ศาล
<laughs> คาปิบาร่าเออ
และการกระทำครั้งนี้ผมไม่รู้ด้วยนะโรงพยาบาลดังจะฟ้องเรียกค่าเสียหายเท่าไหร่
พูดถึงคาปิบาร่า เออใช่ไง
มันไม่ใช่แค่คุกเอกสารเท็จนะ
โรงพยาบาลต้องฟ้องไง
มันไม่ใช่แค่นี้นะ แล้วนี่ยังไม่นับรวมอันอื่นอีกนะ บอกได้คำเดียวว่างานนี้ ถ้าพูดไม่จริงเนี่ยมีกะอักนะฮะ
มีกระอัก
มีกะอักเลยแหละนี่
ได้อยู่ฮ่องกงโดยที่
พรุ่งนี้ไม่ไรแล้วครับเดี๋ยวขอไปปรับปรุงให้แบบให้มันพร้อมก่อนนะ
ไม่มีพาสปอร์ตกลับด้วย บินฮ่องกงแบบ
ขอบคุณนะ
ไปแล้วไม่กลับ
ปิดแล้วเนาะ นี่
เออ
เอาปิดดิ
จะได้บินฮ่องกงแบบไปแล้วไม่กลับนะคะเที่ยวบินนี้
เอาปิดเลย งงมากไม่รู้ไลฟ์ทางไหนงงแล้วตอนนี้ขอบคุณนะครับ
นะคะ เที่ยวบินนี้ไปฮ่องกงแบบไปแล้วไม่กลับนะคะเที่ยวบินนี้